สวัสดีครับคุณผู้ชมครับรายการบ่ายนี้มีคำตอบนะครับกับน้องนุ่นชุติมาพึ่งความสุขและผมบอลธีรวัฒน์พึ่งทองนะครับวันนี้เนี่ยเราคุยกันถึงเรื่องของเกาะสมุยนะฮะเป็นเส้นทางที่เราจะไปถึงเกาะสมุยได้เพราะว่าพอพูดถึงเกาะสมุยแล้วและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หลายๆคนเนี่ยใฝ่ฝันว่าอยากจะไปมากไม่ใช่เฉพาะแค่คนไทยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็นิยมมากๆต่างชาติเนี่ยเครื่องบินลงก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนั้นไม่มีปัญหาอะไรแต่พอเป็นคนไทยปุ๊บ มันมีหลายปัจจัยมากฮะเรื่องของเวลาการเดินทางจะไปรถจะต่อเรือใช้เวลานานถ้าจะนั่งเครื่องบินค่าใช้จ่ายก็อาจจะสูงไปนะครับแต่ว่าถือว่าเป็นการประหยัดเวลาบางคนก็ยอมแต่ทีนี้ทำอย่างไรให้มันมีความสะดวกมากขึ้นที่เราจะสามารถข้ามไปเที่ยวเกาะสมุยได้ตามที่เราฝันกันเอาไว้ก็เลยมีโครงการสะพานเชื่อมระหว่างแผ่นดินใหญ่ไปถึงเกาะสมุยเกิดขึ้นซึ่งหนึ่งในหน่วยงานหลักนะฮะที่ทำงานบูรณาการร่วมกับอีกหลายหน่วยงานเนี่ยนะครับก็คือการทางพิเศษแห่งประเทศไทยวันนี้เราเชิญทางการทางมาพูดคุยให้รายละเอียดของโครงการนี้กันนะครับเราเชิญทางท่านผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะครับคุณสุรเชษฐ์เหล่าพูนสุขครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณบอลครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะสำหรับหัวข้อที่เราพูดคุยกันในวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดอยากแสดงความคิดเห็น หรือว่ามีคำถามเพิ่มเติม สามารถส่งมาในรายการได้นะคะ โดยช่องทางในการแสดงความคิดเห็นและส่งคำถาม คุณผู้ชมเข้าไปในเพจของ 9 m c o t ที่เรามีการไลฟ์ควบคู่อยู่ณขณะนี้นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ แน่นอนนะคะว่าสำหรับถ้าเกิดว่าเราพูดถึงเรื่องของเกาะสมุยเนี่ยเกาะสมุยเขาบอกเลยเนี่ยนะคะว่ามันเป็นสวรรค์กลางอ่าวไทย แล้วถ้าดูขนาดของเกาะเนี่ยเกาะสมุยก็ถือว่าเป็นเกาะที่มีความใหญ่อันดับ2ของประเทศรองจากเกาะภูเก็ต
ภูเก็ต
ในแต่ละปีแต่ละปีก็จะมีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทย ชาวต่างชาติ ไปเที่ยวที่นี่เยอะมากๆ มูลค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยเขาบอกว่าเม็ดเงินสะพัดมากๆในแต่ละปี แต่ทีนี้ถามนิดนึงค่ะว่า ไปยังไงมายังไงถึงมีโครงการที่เราจะสร้างสะพานเชื่อมไปยังเกาะสมุยอะคะ
ครับ อย่างที่คุณนุ่นบอกครับว่า เกาะสมุยเป็นเกาะที่มีนักท่องเที่ยวเยอะนะครับแล้วก็เป็นแหล่งรายได้สำคัญให้กับประเทศ
ครับ
นะครับ แต่ว่า ก็ได้รับการ เรียกร้องมาจากประชาชนเยอะว่าการเดินทางไปที่เกาะสมุยเนี่ยมีข้อจำกัดค่อนข้างมาก
อืม
นะครับ ก็เดินทางได้ไม่กี่รูปแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถ้าจะไปตรงเลยก็คือต้องนั่งเครื่องบินนะครับไปลงที่เกาะสมุย
ครับ
นะครับค่าตั๋วค่อนข้างจะแพงนะครับก็
ค่ะ
ประมาณสัก 8,000 ถึง 10,000 ค่าใช้จ่ายนะครับ
อืม
เหมือนไปเที่ยวต่างประเทศได้เลยนะคะ
ไป
ถ้าไปโดยเครื่องบินไปลงเกาะสมุยเนี่ย
คือถ้าอยากจะประหยัดเวลาใช้เวลาน้อยก็ต้องแลกกับค่าใช้จ่ายที่แบบโอ้โหใช้ได้เลย
ใช่ครับ
อันนั้นก็คือรูปแบบหนึ่งถ้าเราจะไปเกาะสมุยเครื่องบิน
<laughs> หนึ่งในรูปแบบ ครับ
ถ้าอยากจะประหยัดอีกหน่อยก็คือก็นั่งถูกหน่อยก็ไปลงที่สุราษฎร์
ครับ
หรือลงที่นครแล้วก็ นั่งรถมาแล้วมาต่อที่เฟอร์รี่
ก็สามต่ออยู่ดี
สามต่อครับก็ค่าเฟอร์รี่ก็ประมาณสัก500
ฮะ
บาท ขาไป500ขากลับอีก500 นะครับ
ฮะ ฮะ
แล้วก็การ ขึ้นเฟอร์รี่ก็ต้องรอเที่ยว นะครับว่ารอบนี้ออกได้หรือเปล่า
อืม
จังหวะมรสุมหรือกระแสน้ำสูงก็ไปไม่ได้
ครับ
นะครับแล้วก็ระยะเวลาที่ใช้ในการเดินทางก็ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับก็ใช้เวลาค่อนข้างจะนาน
อืม
ก็เลยมีแนวคิดครับว่าจะทำเป็นสะพานเชื่อม บริเวณแผ่นดินใหญ่ก็คืออาจจะเป็นที่บริเวณ สุราษฎร์หรือว่านครข้ามไปที่เกาะสมุยเลยนะครับ
อืม
ค่ะ
ต้องเรียนครับว่าของเดิมเนี่ยทางกรมทางหลวงชนบท
ครับ
พช.เนี่ยครับก็ศึกษาเอาไว้นะครับ
อืม
ก็ศึกษามานานแต่เนื่องจากว่าทางกรมทางหลวงชนบทเนี่ย ก็เป็นหน่วยงานที่มีภารกิจค่อนข้างจะมากนะครับ ก็เลยมีการ ส่งมอบงานตรงนี้มาให้การทางพิเศษเป็นผู้รับช่วงต่อครับ
ฮะ
อ
อืมแล้วยิ่งเป็นเวลาสมมุติว่า
ื ม
กรณีฉุกเฉินอีกอย่าว่าแต่นักท่องเที่ยวเลยนะบางทีคนในเกาะสมุยเองอ่ะ เขาเกิดอยากจะเข้าฝั่งแล้วต้องมีกรณีที่แบบเร่งรีบ รอเรือเฟอร์รี่ก็ต้องตามรอบ
ค่ะ
นะฮะจะออกเรือเองก็อันตราย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดด้วยใช่ไหมท่านผู้ว่า
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับคือ
อืม
ผมได้มีการพูดคุยกับทาง ผู้ที่อยู่บนเกาะสมุยครับ
ฮะ
เราก็มี ไปเริ่มฟังเสียงประชาชนบ้างแล้ว
ครับ
บ้างก็อยากให้มีครับเพราะว่าบนเกาะสมุยเนี่ยมีทรัพยากรค่อนข้างจำกัดโดยเฉพาะเรื่องสถานพยาบาล
อื
ถ้าเกิดว่ามีเหตุฉุกเฉินหรือคนป่วยที่ต้องการ
มนี่แหละ เออ
การรักษาพยาบาลจากโรงพยาบาลใหญ่ๆเนี่ย
ฮะ
ก็มีทางออกทางเดียวครับคือนั่งเรือเฟอร์รี่มาแล้วก็ข้ามไปนะครับอันนี้ก็เป็นคิดว่าถ้าเราสามารถทำโครงการนี้สำเร็จเนี่ย
อืม
ก็จะเป็นประโยชน์กับ คนชาวสมุยด้วยครับ
ครับปกติพอเรือเฟอร์รี่ถ้าเกิดข้ามจากตรงดอนสักไปเนี่ยระยะทางน่าจะอยู่ประมาณสัก30กิโลได้ก็ใช้เวลาประมาณสักชั่วโมง
อืม
ประมาณ 20กว่ากิโลครับใกล้ๆ30ครับ
ครึ่งนะฮะ อื
อืมเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมเนี่ยเราศึกษาแล้วเนี่ยนะคะว่าเอ๊ะเราเห็นถึงผลประโยชน์หรือว่าเห็นถึงอนาคตว่าถ้าเกิดเราสร้างสะพานเข้าไปเนี่ยมันจะลดอุปสรรคปัญหาที่มีแต่เดิมอย่างไรและจะก่อให้เกิดประโยชน์อย่างไรเดี๋ยวเราจะไล่เรียงให้ฟังแต่ว่าสรุปสุดท้ายโปรเจกต์นี้คือการทางพิเศษแห่งประเทศไทยเป็นผู้รับผิดชอบหลักถูกไหมคะ
ม
ใช่ครับ
ณ
ใช่ครับ
ขั้นตอนในการรับผิดชอบหลักเนี่ย ขั้นตอนหรือว่า process ที่จะต้องดำเนินไปเนี่ยค่ะมันมีขั้นตอนอะไรบ้างและไทม์ไลน์มันเป็นยังไงบ้างอะคะ
ครับ ต้องเรียนก่อนครับว่าการทางพิเศษเพิ่งได้รับโครงการนี้มานะครับจากนโยบายของท่านศักดิ์สยามท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับก็อยากให้มีการทำงานเชิงบูรณาการ
ครับ
นะครับ ก็ได้มีการเซ็น MOU ร่วมกันนะครับเมื่อประมาณเดือนกรกฎาคมปี65ที่ผ่านมา
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็รับโครงการมาสดๆเลยนะครับก็เห็นแค่ alignment เห็นแค่แนวเส้นทาง
ครับ
นะครับ สิ่งที่การทางก็ต้องทำต่อก็คือว่าเราก็ต้องไปศึกษาในรายละเอียดนะครับว่า ลักษณะโครงสร้างที่จะเชื่อมเนี่ยโครงสร้างประเภทไหน
อืม
ช่วงคานยาวเท่าไหร่
ครับ
นะครับ เส้นทางที่เหมาะสม ระหว่างแผ่นดินใหญ่กับเกาะเนี่ยควรจะเป็นอย่างไรนะครับ
อื ม
แล้วก็ต้องไปฟังประชาชน เพราะฉะนั้นขั้นตอนเบื้องต้นเลยครับตอนนี้คือเรื่องของการออกแบบรายละเอียด นะครับ
อืม
แล้วก็ ทำเขาเรียกว่าเป็น PP คือ Public Participation ก็คือการมีส่วนร่วมของประชาชน
อืม ฮะฮะ
นะครับ พอเราทำนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะมีในชั้นของการที่ต้องไปขออนุญาตจาก ส่วนงานที่เกี่ยวข้อง
ครับ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำ EIA นะครับ ว่าทำแล้ว
สิ่งแวดล้อม
กระทบสิ่งแวดล้อมหรือไม่
ค่ะ
อืม
ต้องไปขอหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรมเจ้าท่า
ครับ
กรมป่าไม้
อืม
กรมอุทยาน นะครับ กระทรวงการคลัง
อืม
สำนักงบสคร
อืม
คือมันมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูเยอะ เพราะฉะนั้นก็มีการขอหลายขั้นตอนนะครับ
ค่ะ
อืม
จนกระทั่งถึงว่าได้ข้อยุติชัดเจน ถึงจะมีการนำเรื่องเสนอเข้าครม
ครับ
ค่ะ
นะครับ พอครมอนุมัติเนี่ยเราถึงมีการเริ่มกระบวนการอีกต่อไปก็คือกระบวนการ หาผู้รับเหมาหรือผู้รับสัมปทาน
อ๋อ
กระบวนการขออนุญาตเนี่ยครับโดยปกติเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณสัก 3-5 ปี นะครับ
อืม
แต่บางทีถ้าเกิดนานๆอย่างภูเก็ตที่ผมทำช่วงแรกเนี่ย
ครับ
8 ปี
โอ้อาจจะยืดได้
ขออนุญาตนะครับ ครับก็บางทีมันกระบวนการการขออนุญาตของหน่วยงานนะครับกรมป่าไม้หรือว่ากรมอุทยานใช้เวลานาน
ครับ อืม
ตอนนี้เราเอมว่าจะใช้เวลาสัก3 ปี
ฮะฮะ
นะครับ พอ3 ปีเขาคิดว่าเริ่มจากปีนี้ก็จะได้ อ่ะ3 ปีก็คือศึกษาเสร็จปี 67 นะครับ
ครับ ฮะ
เพราะว่าศึกษาปีหนึ่งอะ
อ่า
ปี2 ปีแล้วก็67ขออนุญาต3 ปี หวังว่าครมจะอนุญาต แล้วสร้างเสร็จก็ใช้เวลาอีก3 ปีก็น่าจะได้ใช้ปี 73
อ๋อ
ปี73นับไปจากนี้ก็ประมาณอ่ะ
8 ปีอ่ะ
8 ปี
ครับ ถือว่าเร็วมากนะครับ
7-8 ปี
8 ปีเร็วมากแล้ว
อาไม่นานเกินรอแต่ทีนี้
ใช่
คือถ้าพูดตรงๆเนี่ยฟังเสียงจากประชาชนในเบื้องต้นบางทีเหมือนกับก็จะมีบางส่วนที่เขาอาจจะไม่อยากให้มีหรือเปล่าครับท่าน
อ่า
อืมเขา ที่เรารับรู้มาเนี่ยเขากังวลเรื่องอะไรบ้างครับประชาชนนะครับ
ครับ ทุกโครงการครับมีคนได้คนเสียนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ ก็ต้องยอมรับครับว่า มันก็ต้องมีคนที่คิดต่างกับเรานะครับ
ครับ
ส่วนมากประเด็นที่เจ้าของพื้นที่หรือคนที่อยู่บริเวณเนี่ยไม่ จะคัดค้านก็มีหลายแบบครับไม่ว่าบ้างก็ว่า เป็นการทำให้ความเป็นเกาะสมุยมันหายไป เพราะว่า
อืม
ประชาชนที่อยู่ตรงแผ่นดินใหญ่เนี่ยเข้าถึง นะความเป็นความดิบความสดความเป็นธรรมชาติเนี่ยมันหายไป
อ๋อ อืมเข้าถึงง่ายไปเออ
ครับความเจริญเข้าไปถึงมากไปอะไรเงี้ยครับซึ่งมันก็มีเราก็ต้องทำความเข้าใจกับเขา
ครับ ครับ อืม
ว่าเราจะ ตอบตรงนี้เขายังไงนะครับ ต้องแลกกับเรื่องของคือเรามั่นใจว่าโครงการนี้มันจะทำให้เศรษฐกิจของเกาะดีขึ้น Infrastructure นะครับที่กำลังจะขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องมารองรับ
ครับ
เพราะผมเชื่อว่าเวลาที่มีคนเดินทางไปเยอะเนี่ยก่อนที่จะไปมันต้องมีการทำ infrastructure ในเกาะให้พร้อมซะก่อน
ครับ
ค่ะ
นะครับรวมถึงการทำท่าเรือด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ท่าเรือที่เกาะสมุยก็ไม่ได้เยอะอะไรผมว่าถ้าโครงการนี้ได้รับการอนุมัติเนี่ยผมว่า มันจะนำเม็ดเงินมหาศาลนำไปสู่เกาะครับ
แต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยสำหรับโครงการนี้คาดว่าเนี่ยนะคะว่าเราจะใช้งบประมาณประมาณสักเท่าไหร่คะ
อืม
ค่าก่อสร้างประมาณ 25,000 ล้าน
25,000 ล้าน
ครับ
ในโครงการนี้เนี่ยจะเป็นในฝั่งของรัฐบาลเป็นคนลงทุนเองทั้งหมดเลยหรือว่าจะต้องสรรหาเอกชนมาร่วมลงทุนเป็นลักษณะ PPP หรือเปล่าคะ
ตรงนี้เนี่ยเราก็มี2แนวครับก็ถ้าเราจะลงทุนเองก็ได้นะครับแต่ว่าต้องเรียนเลยครับว่าด้วยสภาพของทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็สภาพบัตเจ็ตงบประมาณเนี่ยนะครับ มันก็ทำให้ โทษทีนะฮะ
ครับ
ค่ะ
อืม เรื่องของเศรษฐกิจบางทีพอ
ครับ มัน
ภาครัฐก็ต้องอาจจะสรรหาเอกชนอืม
อาจจะต้องให้เอกชนมาลงทุนเพราะว่าเราก็ถือว่าเป็นการทำให้ เอกชนได้มีโอกาสได้มาใช้ strength ของตัวเองในการทำให้งานก่อสร้างมันถูกลงนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
อืม
ต้องเรียนตรงครับว่าเราเองก็อยากจะใช้เอกชนเนี่ยมาเป็นผู้ให้บริการด้วย
อ๋
ค่ะ
เพราะว่า
อ
เราเองก็ไม่อยากจะจ้างพนักงานมาเก็บตังค์เหมือนเดิมแล้วมันเป็นภาระของภาครัฐนะครับ
ครับ เหมือนกับ มาบริหารจัดการเส้นทางไปเลยก็อาจจะต้องมีเรื่องค่าผ่านทางอะไรเป็นเรื่องปกติ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ในการเดินทางข้ามไป
อันนี้เป็นมีการเก็บค่าผ่านทางครับ
ครับครับ
แต่รับรองว่า ราคาไม่แพงกว่าเฟอร์รี่แน่นอน
อืม
<laughs> นะครับ
อันนี้ที่เราตั้งเป้าเอาไว้เลยนะคะแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยที่ท่านผู้ว่าการเนี่ยได้บอกไว้เนี่ยนะคะว่าในเฟสแรกมันจะเป็นเรื่องของการศึกษารายละเอียดก่อนซึ่งการศึกษารายละเอียดเนี่ยมันจะมีหลายมิติด้วยกันแต่มิติที่ว่าเราจะศึกษาเส้นทางเนี่ยค่ะ
<laughs> ครับ ครับ
หลายๆคนอยากรู้ว่าโครงการสะพานเชื่อมไปยังเกาะสมุยเนี่ยค่ะเส้นทางที่เราจะปักหมุดจุดเริ่มต้นไปยังเกาะสมุยมันจะเป็นเส้นทางไหนจากไหนไปตรงเกาะสมุยอะค่ะ
เรากำลังคิดอยู่นะครับก็ตอนนี้กำลังดูหลายเส้นทางนะครับตอนนี้เรามีอยู่5แนวทาง นะครับ
อืม
ก็มีตั้งแต่เลือกว่าระยะทาง สั้นที่สุด
ครับ
คือถูกสุด
ครับ
หรือไม่ก็เอาเส้นทางที่มันแบบเดียวกับที่เฟอร์รี่เขาเดินได้ไหมใช่ไหมเผื่อจะได้เอาเข้ามาร่วมทุนด้วยและผลกระทบน้อย
อ๋อครับครับ
บ้างก็ดูเรื่องของการเชื่อมต่อในระหว่างจังหวัดต่อจังหวัด
อืม
หรือแม้กระทั่งบางทีอาจจะต้อง แวะไปที่เกาะบ้างนะครับเพราะว่า
อืม
มันตรงนั้นเรามีเกาะแตนอยู่ข้างๆนะครับ
ครับ
เพราะอย่างนี้ครับเราได้ lesson learn หรือบทเรียนมาจากประเทศอื่นนะครับว่าบางทีการสร้าง
ครับ
สะพานวิ่งเชื่อมไปตรงๆเลยเนี่ย มันอันตรายกับคนเดินทางถ้าเกิดโชคร้ายเกิดมีพายุเข้า
อ
ค่ะ
นะครับคืลื่นสูงอาจจะพัดรถตกทะเลได้นะครับ
ม โอ
10 กิโลเนี่ยมันกลับรถไม่ทัน
้ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็คงจะ มองอีก option หนึ่งคืออาจจะเป็นการสร้างที่พักไว้ข้างๆอาจจะ10กิโลสร้างทีหรือถ้าไม่อยากสร้างคืออาจจะทำเส้นทางเลี้ยวไปพักที่เกาะข้างๆไหม
อืม อืม
แล้วก็วนเข้าไปที่เกาะสมุยอีกทีหนึ่ง
อ๋ออาจจะมีตรงด้วยพักได้ด้วย
นะครับ ฉลับไปนิดนึง อาจจะฉลับไปนิดนึงครับจะเห็นได้ว่ามันมีเกาะอยู่เกาะหนึ่งเกาะแตนนะครับเป็นเกาะที่
อ๋อ ครับ
ก็ไม่มีใครอยู่นะครับก็
อืม
อาจจะนะครับอาจจะมีการไปพักตรงนั้นนิดนึงแล้วก็ เลี้ยวเข้าไปที่เกาะสมุย เขาจะได้มีโอกาสพัฒนาพื้นที่ตรงนั้นด้วย
อ๋อ ครับแล้วที่จุดที่มันมีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นอำเภอที่เป็นจุดเริ่มต้นก่อนจะข้ามไปเนี่ยมันอยู่ที่อำเภออะไรตรงไหนบ้างฮะจังหวัดอะไรบ้างฮะ
มีสองที่ที่คิดครับก็คือ ถ้าแผ่นดินใหญ่ก็จะมีสองที่คือที่สุราษฎร์กับที่
นครศรี
นคร ที่ขนอมนะครับ
อ๋อ ฮะ
ของที่สมุยก็จะมีอยู่สองที่เหมือนกันนะครับ
ครับ
ก็ตอนนี้ยัง up in the air อยู่นะครับเดี๋ยวรอไปคุยกับทางชาวบ้านก่อนนะครับแล้วคงจะได้ข้อยุติเร็วๆนี้นะครับเพราะว่าเราคาดว่าประมาณสัก
อืม อืม
ปลายปีนะครับเราจะลงไปที่เกาะ
ฮะ ลงพื้นที่เหรอฮะ
นะครับ ลงพื้นที่ครับแล้วก็ไป ประชาสัมพันธ์โครงการแล้วก็สอบถามแนวคิดนะครับว่าเขามีข้อแนะนำที่เป็นประโยชน์กับเราอย่างไรนะครับแล้วก็
ครับ
ค่ะ
คงจะตอบสนอง ประชาชนที่นั่นให้ได้มากที่สุดนะครับ
ลักษณะเป็นแบบ Public Hearing นั่นเองนะคะแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยนะคะคือแน่นอนว่าเราจะ
ใช่ครับใช่ครับ
นำความสะดวกสบาย การเดินทางเนี่ยจากแผ่นดินใหญ่ไปสู่เกาะสมุยในเบื้องต้นในระยะทางเนี่ยมันกี่กิโลเมตรได้กันนะคะ
ระยะทางที่เรา ประมาณการไว้ครับประมาณ18 กิโลถึงประมาณ23
ค่ะ
กิโลเต็มที่
อ
นะครับ
ืม
ก็ยาวพอสมควรนะครับแต่เดินทางเนี่ย
อ๋อ
ถ้าโครงการนี้เกิดนะครับเดินทางข้ามเกาะเนี่ย จากของเดิมที่นั่งเรือเฟอร์รี่ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งเนี่ย
ครับ
ค่ะ
อันนี้ใช้เวลาประมาณ15 นาทีก็ถึงแล้วนะครับ
โอ้ โหล้นระยะทางไปได้เยอะมากแต่ว่าพอเราดูจากคล้ายๆกับลักษณะของตัวอย่างแบบจำลองต่างๆหรือว่าอาจจะเป็นสถานที่อื่นๆมาเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยเรื่องของตอมงตอม่อเลยของการก่อสร้างต่างๆเนี่ย
คือตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญแล้วก็เป็นคำถามที่ต่อมาเนี่ยนะคะว่าในเมื่อเขามีโครงการนี้แล้วปุ๊บแต่รูปแบบของการก่อสร้างจะเป็นอย่างไรมีลักษณะพิเศษแบบไหนและจะถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของสะพานอีกจุดหนึ่งของเกาะสมุยได้หรือเปล่าเดี๋ยวช่วงหน้าคุยให้ฟังกันต่อค่ะ
โอ้ อืม พอเราได้รู้แล้วว่าจะมีโครงการสะพานที่เชื่อมระหว่างแผ่นดินไปยังเกาะสมุยโดยตรงเนี่ยหลายๆคนก็จินตนาการภาพสะพานขึ้นมาในหัวหรือว่าที่เห็นจากช่วงที่แล้วท่านผู้ว่าฮะว่าโครงสร้างลักษณะของสะพานมันจะต้องสวยงามเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของประเทศไทยเป็นสลิงขึงไหม
ครับครับ
นะฮะหรือว่าช่องทางการจราจรสะพานเนี่ยมันจะขนาดไหนยังไง <laughs> รูปแบบการก่อสร้างลักษณะของสะพานเนี่ยเป็นยังไงบ้างฮะอธิบายให้ฟังหน่อยฮะ
ครับ สะพานที่วิ่งในทะเลครับ
ครับ
ก็จริงๆมีความจำเป็นต้องทำให้ช่วงคานมันยาวนะครับเพราะว่า
อืม
มันมีเรือสัญจร นะครับ
ครับครับ
ลักษณะโครงสร้างที่ยาวๆเนี่ยถ้าจะให้ แบบปกติเลยถูกสุดก็คือเป็นเขาเรียกเป็น hexadose ก็คือเป็นสะพานขึงนั่นแหละ
อา
นะครับ แล้วก็เป็นรูปผสมผสานระหว่าง hexadose กับตัว cable stay bridge แบบสะพานพระราม
อืม
9หรือสะพาน คู่ขนานพระราม 9 ที่กำลังสร้างอยู่
อ๋ออย่างที่เราเห็นครับ
นะครับ แต่สะพานของตรงเกาะสมุยเนี่ยในช่วงกลางๆเนี่ยนะครับเราจะทำให้ช่วงมันยาวประมาณสัก400 เมตร
อืม
เพื่อที่ว่าเรือใหญ่เรือขนสินค้าจะได้วิ่งผ่านได้ เราก็ตั้งใจว่าจะมีจุดให้เรือลอดประมาณ3จุดนะครับ
อืม
ช่วงนั้นก็จะเป็นสะพานที่เรียกว่าเป็นช่วงของ Cable Stay Bridge ก็คือแบบ ช่วงคานยาวประมาณ400 เมตร
อืมครับ
สูง 50 เมตรเพื่อให้เรือขนาดใหญ่ผ่านได้แต่ช่วงที่ไม่ใช่ตรงนั้นเนี่ยเราก็จะเป็นลักษณะของการก่อสร้างแบบเขาเรียกว่าเป็น
อ๋อ
balance cantilever คือ ยื่นออกมาทีละข้างแล้วก็ต่อไปให้มัน balance กันไป balance กันมา
ครับ
จนกระทั่ง ประกบกันได้อันถูกๆหน่อย
ครับ
ช่วงคานก็จะประมาณสัก120
อืม
เมตร
ครับ
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ถือว่ายาวนะครับเพราะปกติ
ครับ
ถ้าเป็นสะพานทางด่วนหรือว่าในรถไฟฟ้าในกรุงเทพเนี่ย
ครับ
ช่วงคานประมาณแค่30 เมตรเอง
อืมเอ๊ะความสูงที่เป็นจุดเรือที่จะผ่านเนี่ยคือลักษณะจากตั้งแต่ต้นทางไปถึงปลายทางเนี่ยคือมันจะ slope ขึ้นแบบทั้งนี้หมดเลย
ใช่ครับ
หรือว่าเป็นแค่บางช่วงหรือยังไง
เป็นบางช่วงครับคือเราก็ไม่อยากสร้างให้สูงเกินไปนะครับ
ครับอืม
ตรงช่วงที่ไม่ได้ดีไซน์ให้เรือผ่านก็จะเป็นสูงจากระดับผิวทะเลประมาณสัก10
ฮะ
เมตร นะครับแล้วพอถึงช่วงที่เรือผ่านก็จะยกระดับขึ้นไปถึงประมาณสัก50แล้วก็ลงมานะครับเพราะว่า
อ๋อ ครับ
สะพานสูงไปไม่ค่อยดีครับเพราะว่าตัวโครงสร้างมันจะสลิมมันจะบางไปแล้วก็
อืม
มันสั่นไหวกับเรื่องของ
แรงลม
แรงลมนะครับแล้วทำให้เกิดอันตรายกับตัวโครงสร้างนะครับ
อื ม อ๋อ
อืม
อ๋อช่องทางการจราจรบนสะพานเป็นยังไงบ้างฮะลักษณะ
ไป2กับ2ครับ
ไปสองกลับสอง
ไป2กับ 2แล้วก็
ครับ
อาจจะมีช่วงที่เผื่อรถเสียด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไป2กับ2แล้วไม่มีช่องให้ออกเดี๋ยวอันตรายก็เลยอาจจะทุกๆ2กิโลหรือ3กิโลขอศึกษารายละเอียดนิดนึงนะครับ
อืม
ก็จะมีช่วงให้รถที่จอดเสียไปพักออกไปได้นะครับ
อืมมีจำกัดคิดว่าจะจำกัดเรื่องลักษณะของรถไหมฮะ หมายถึงแบบน้ำหนักรถหรือว่า
ประเภท
รถเล็กอะไรอย่างเงี้ยครับเข้าไม่ได้หรือยังไงรถพวกมอเตอร์ไซค์
ไม่ครับไม่ครับ คือตอนนี้เราความกว้างเลนประมาณ 3.5 เมตรก็เป็นความกว้างที่เป็นมาตรฐานของกรมทางหลวงอยู่แล้ว
ค่ะ
อ๋อฮะ
นะครับก็คือไม่จำกัดนะครับขอให้มีตังค์
อืม ค่ะ
อ๋อ
นะครับ
<laughs> เออ
อันนี้คือในส่วนของรูปแบบของการก่อสร้างแต่ว่ารูปแบบของการก่อสร้างเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรอีกนิดเล็กน้อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็คงต้อง balance กันระหว่างความสวยงามกับเรื่องของ budget นะครับเพราะถ้าเกิดเรา
อืม
สร้างวินิสมาลาจนเกินไปเนี่ยมันก็ไม่คุ้มกับการลงทุนนะครับ
อืม
อืม
ซึ่งอย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นครับว่าเราเองก็อยากจะมีการ ร่วมทุนระหว่างเอกชน
ครับ
ถ้าเราทำโครงสร้างแพงไป เอกชนก็จะแบกไม่ไหวนะครับก็อาจจะทำให้โครงการไม่ฟีสได้นะครับ
ค่ะ ในส่วนของแง่มุมเนี่ยนะคะประโยชน์ที่คิดว่าจะได้จากโครงการที่สร้างสะพานเชื่อมไปยังเกาะสมุยอะค่ะมันจะมีประโยชน์อะไรก่อเกิดขึ้นบ้างคะ
อืม
ผมมองว่ามี2มุมฮะคือมุมแรกคือเรื่องของเศรษฐกิจดีขึ้นแน่นอนเพราะมันมีการลงทุน มีการใช้ทรัพยากรบริเวณนั้นนะครับ แล้วก็เป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นฝั่งที่เป็นเกาะหรือฝั่งแผ่นดินใหญ่
ครับ
นะครับผมมั่นใจว่าถ้าสร้างเสร็จเนี่ยนะครับ คนเดินทางที่เป็นแบบเขาเรียกว่า one day trip ก็คือไปเช้าเย็นกลับจะมากขึ้น
อืมอืม
นะครับมันก็ทำให้คนที่อยู่บริเวณฝั่งแผ่นดินใหญ่เนี่ย แทนที่จะต้องนั่งเรือเฟอร์รี่ไปเนี่ยเขาก็จะมี option ในการที่จะเดินทาง
ค่ะ
ได้มากขึ้น ผมว่าอีกอันหนึ่งคือเรื่องของคุณภาพชีวิตของคนครับเรื่องที่สำคัญคือทำแล้วเนี่ยมันนำมาสู่ความเจริญนะครับทำให้ เกาะเนี่ยมีสิ่งที่มัน ทันสมัยเข้าไปในเกาะมากขึ้นนะครับประชาชนได้รับการดูแลได้อย่างเข้าถึงได้มากขึ้นนะครับผมคิดว่าอันนี้เป็น
อืม ครับ
สิ่งสำคัญนะครับที่โครงการจะนำมาสู่ชาวสมุยแล้วก็ชาว ภูเก็ตชาวขนอมนะครับ
ครับโอ้หลักๆเลยคือเน้นเรื่องท่องเที่ยวก่อนเป็นลำดับแรกแล้วมันก็จะตามมาด้วยเม็ดเงินจากการท่องเที่ยวที่
คือ ใช่
ใช่ครับ
ไปพัฒนาเศรษฐกิจทั้งฝั่งแผ่นดินใหญ่แล้วก็ที่เกาะด้วย
ใช่ครับ
มันมีพื้นที่ใกล้เคียงที่รับประโยชน์นั่นเองแต่ว่าอย่างที่บอกไปเนี่ยนะคะเวลาที่จะก่อเกิดโครงการพัฒนาอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะคะมันจะมีทั้งข้อมูลที่เป็นเชิงบวกและข้อมูลอีกด้านหนึ่งที่คนตั้งข้อสังเกตด้วยเช่นเดียวกันในขณะเดียวกันในการสร้างความรู้ความเข้าใจสำหรับโครงการนี้ในการสร้างสะพานเชื่อมไปยังเกาะสมุยเนี่ยนะคะ
อืม เออครับ
มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่าเจ้ากระทรวงเอ่ยหรือคนอะไรก็ตามแต่เนี่ยจะไปแนะนำโครงการบ้างไหมคะเหมือนคนในพื้นที่เขาอยากรู้ว่าโครงการนี้เป็นยังไงหรือบางทีเขาอยากแสดงความคิดเห็นอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะ ผมต้องรายงานท่านรัฐมนตรีแล้วก็เจ้ากระทรวงแล้วครับ
ค่ะ เห็นบอกว่าช่วงเดือนตุลาคมเนี่ย
ก็
จะมีไปแนะนำโครงการด้วยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวประมาณเดือนตุลาคมครับการทางพิเศษมีโปรแกรมนะครับที่จะลงไปแนะนำโครงการแล้วก็ไป สอบถามความคิดเห็นประชาชนขอคำแนะนำนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่ติดเรื่องเลือกตั้งก็อาจจะเชิญท่าน เจ้านายไปด้วย
อืม
อ๋อ
นะครับ เรามี 180 วันอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นรอติดตามแล้วกันเนี่ยนะคะนอกเหนือจากโครงการที่เป็นโครงการนี้ที่มีลักษณะพิเศษก็คือโฟกัสไปที่เกาะสมุย
ครับ
ครับ
ยังมีโครงการอื่นๆที่การทางพิเศษเนี่ยเรารับผิดชอบอีกไหมคะในลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้ค่ะ
มีครับอย่างที่คุณนุ้ยพูดต้นครับว่าอันนี้เป็นความที่เรา ภูมิใจนะว่าเราผลักดันโครงการได้สำเร็จโครงการหนึ่งก็คือทางด่วนที่ภูเก็ต
ครับ
นะครับ ที่ภูเก็ตเนี่ยมันมีโครงการอยู่โครงการหนึ่งเรียกว่าโครงการชื่อทางด่วนกระทู้ป่าตองก็คือวิ่งเชื่อมที่อำเภอกระทู้ วิ่งทะลุภูเขาอุโมงค์ขนาดใหญ่นะครับทะลุภูเขาแล้วออกไปที่ป่าตองเลย
อืมครับ
ค่ะ
อืม
อันเนี้ย เราใช้เวลาประมาณ8 ปีในการขออนุญาต
โอ้โห
นะครับ สุดท้ายเนี่ยครม.ได้อนุมัติโครงการนี้มาเมื่อเดือนมกราคมปี 55 ปัจจุบันอยู่ในช่วงของการทำกระบวนการคัดเลือกผู้รับสัมปทาน
ฮะ อ๋อตัวเนี้ยเดินหน้า
เดินอยู่แล้วครับเดินแล้วครับ
มาระดับพอสมควรแล้ว
ครับก็เดี๋ยวเดือนหน้าคือเดือนพฤศจิกายน
ครับ
นะครับ จะขายซองแล้วครับ จะขายซองแล้วก็คือหาผู้รับสัมปทานมาร่วมทุนแล้วก็สร้างเลยอันนี้4
อืม
กิโล
ฮะ
เรายังมีเฟส2นะครับก็คือพอเราทำ
กระทู้ป่าตอง
เส้นสีน้ำเงินเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย4กิโลเนี่ยนะครับ
ครับ
ท่านรัฐมนตรีก็มีดำริว่าเอ๊ะมัน4 กิโลไม่พอมั้งเป็นไปได้ไหมที่เราเชื่อม ขึ้นไปจากอำเภอกระทู้จากสีน้ำเงินเนี่ยวิ่งขึ้นเหนือไปถึงสนามบินเลย
ฮะ โอ
ค่ะ
เพราะว่าไอ้เส้นสีแดงเนี่ยครับมันเป็นเส้นที่ต้องยอมรับครับว่าคนภูเก็ตเวลาจะมาเที่ยวครับลงสนามบินที่ตรงบริเวณเส้น
้
4025 เนี่ยครับ ปกติใช้เส้นถนนเบอร์ 402 ซึ่งเป็นถนนที่รถติดมาก
อืม
ฮะใช่ครับ
การเดินทางจากสนามบินลงมาที่ศรีพันวาลงมาที่หาดป่าตองเนี่ย ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ใช
ถ้ารถ่ติดประมาณ2 ชั่วโมงหรือ3 ชั่วโมง
อืมจริงฮะจริงฮะ
ครับเราก็เลยคิดว่าเราจะทำทางเลือกให้ประชาชนก็คือทำเส้นสีแดงเนี่ยประมาณ30 กิโล
โอ
ค่ะ
นะครับ
้
ก็สามารถเดินทางจากสนามบินลงมาที่ป่าตองได้เลยนะครับภายในเวลา40 นาที
ค่ะ
จะเป็นจุดที่เชื่อมต่อกับเฟสแรกที่เป็นกระทู้ป่าตองเลย
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
มันมาเชื่อมกัน
ใช่ครับโครงการนี้เราเพิ่งได้รับโครงการมาเมื่อประมาณเดือนมกราคมปี65นี่เองครับ
อืม อ๋อฮะ
ปัจจุบัน ผมเองก็ไปรับโจทย์มาจากเกาะจังหวัดภูเก็ตเหมือนกัน
ครับ
อืม
ว่าอยากให้โครงการสีแดงเนี่ยมันขึ้นมา ใกล้ๆกับสีน้ำเงินเพื่อที่ว่าเป็นการอำนวยความสะดวกเพื่อประชาชนนะครับ
ค่ะ
เขาอยากให้ผมทำสีแดงให้เสร็จภายในปี 70 ด้วย
โอ้ย5 ปีนี่
เพราะว่า 5 ปีปกติใช้8 ปีนะฮะ
<laughs> ครับ
ค่ะ
เราก็เลยบอกภูเก็ตว่ายินดีนะแต่ว่ากระบวนการการขออนุญาตต้องเร็วนิดนึงนะครับ
อ่า ครับ
แล้วก็การที่เขาเร่งมาเพราะอย่างนี้ครับ ในปี 71เนี่ยทางภูเก็ตกับประเทศไทยเนี่ยเราขอเป็นเจ้าภาพSpecial
ฮะ
Expo
งานเอ็กซ์โป
นะฮะ
อ
ซึ่งถ้าเรามี infrastructure ที่สมบูรณ์เนี่ยมันทำให้ประเทศไทยมีโอกาสที่จะเป็นเจ้าภาพ
ืม ครับ
แล้วการที่เรา
อืม
อ๋อ
เป็นเจ้าภาพ Expo เนี่ยมันทำให้ กระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศนะครับและ
ฮะ
ค่ะ
เป็นการ จูงใจให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่ภูเก็ตรู้จักภูเก็ตมากยิ่งขึ้น
มันเป็นหน้าเป็น
เออ
มากยิ่งขึ้นครับ
ตาว่า
ครับ
เป็นหน้าเป็นตาใช่ครับ
งั้นเถอะเวลาที่มันมีงานอะไรที่เป็นเอ็กซ์โปในขนาดนี้เพราะว่ามันเป็นสายตาที่ในประเทศด้วยแล้วก็ในต่างประเทศ
อืม ใช่
ครับ
ด้วยคาดว่าทั้ง2โปรเจกต์โครงการทางพิเศษในจังหวัดภูเก็ตทั้ง2โครงการน่าจะได้ใช้เนี่ยก็คือปี 2570
ชัวร์
5 ปี
คือชัวร์เนี่ยเฟสหนึ่งสีแดงเนี่ยแน่ๆ
5 ปี
เฟสอีก
70นะครับแต่สีแดงเนี่ยผม จะให้ได้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นสถิติปกติเราใช้เวลา8 ปีอันนี้เขาขอทำภายใน2
อืม
ปี
แปลว่านี่เราต้องเร่งมาก
ครับก็คือ2 ปีได้2 ปีได้อนุญาตแล้วก็อีก3
ฮะ ครับ
ปีก่อสร้าง
อืม
อืม
ก็จะเสร็จปี
ครับ
ค่ะ
70ก็เขาก็จะพยายามทำให้เต็มที่ครับก็มี commitment กันระหว่างทางการทางพิเศษ กระทรวงคมนาคมแล้วก็จังหวัดภูเก็ตแล้วครับว่าจะช่วยกันผลักดันตรงนี้เต็มที่
อ
โอ้โหเท่ากั
นะครับ
ืม
บว่าการทางพิเศษเนี่ยมีการผลักดันนะในเรื่องของความสะดวก การคมนาคมในหลากหลายโปรเจกต์ด้วยกันที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการท่องเที่ยวถูกไหมคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยเนี่ยนะคะและที่สำคัญคือแน่นอนว่าการติดตามในหลากหลายโครงการไม่ว่าจะเป็นสะพานเชื่อมไปยังเกาะสมุยหรือแม้กระทั่งเรื่องของทางพิเศษในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยนะคะผู้ชมทางบ้านบอกว่าถ้าเราจะติดตามความคืบหน้า สามารถไปดูรายละเอียดได้ยังไงบ้างคะ
ในเว็บไซต์ของการทางพิเศษนะฮะเรามีช่องห้องหนึ่งเป็นห้องเรียกว่าเป็นโครงการของเรานะฮะ
ครับ อ๋อ
ก็จะมีการอัปเดตกันตลอดเวลานะครับว่าปัจจุบัน
ฮะ
status ของโครงการอยู่ที่ไหนนะครับก็ ถ้าท่านผู้ชมนะครับประชาชนนะครับมีข้อแนะนำหรือข้อสอบถามอะไร เข้าไปให้ input ตรงนั้นได้นะครับเราก็จะ
ครับ
ค่ะ
take จะพิจารณามันนะครับ
แสดงว่าเราเข้าไปแสดงความคิดเห็นได้ถูกไหมคะ
<laughs>
ยินดีครับใช่ครับใช่ครับในทุกช่องทางครับ
อืม อืม
ครับครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่เราฟังมาเนี่ยคือแบบเป็นเกาะใหญ่ๆทั้งนั้นเลยทั้งภูเก็ตทั้งสมุยเม็ดเงินเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยน่าจะเข้ามามหาศาลมากนะฮะแล้วกระตุ้นเศรษฐกิจที่อยู่ในพื้นที่ได้อีก
ค่ะ
โอ้โหเป็นหลักหลายหมื่นล้านนะฮะในระยะเวลาอีกยาวนานนะ
ถูกต้อง ใช่
นะอืม
อันนี้ก็คือเป็นแผนที่เราตั้งเป้าเอาไว้แต่ว่าอย่างที่เราบอกว่าเราเพิ่งพ้นสภาพจากสถานการณ์การเป็นโควิดในแผนต่างๆเนี่ยค่ะเราจะต้องมีการปรับเรื่องของการลงทุนอะไรอย่างอื่นเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหมคะ
ใช่ อืม
ต้องเรียนครับว่า ตอนนี้ ด้วยลักษณะของเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยครับ ประเทศไทยก็ ใช้เงินช่วยเหลือไปช่วยเรื่องโควิดเยอะมากนะครับเพราะ
อ่า
ค่ะ
ฉะนั้น
ครับ
เราเองก็พยายาม จำกัดเรื่องของงบประมาณที่จะลงทุนเพราะฉะนั้นเรา
อืม
อืม
ก็จะพยายามใช้เอกชนให้มากขึ้น
ค่ะ
นะครับโชคดีที่การทางพิเศษเนี่ยเป็นหน่วยงานที่ มีกำไรนะครับแล้วก็มีกำลังพอที่จะช่วยเหลือรัฐบาลได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้โครงการทั้งหลายแหล่ก็จะลงมาที่การทางให้ช่วยทำให้นะครับ
<laughs>
อืม
ครับ
เราเองก็จะคัดเลือกโครงการครับที่ถ้าโครงการไหนที่มีศักยภาพแล้วก็ลงทุนแล้วคุ้มค่าเราก็เดิน อย่างเมื่อประมาณ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับทาง จังหวัดสงขลาครับกรรมาธิการสงขลาเชิญเราลงไปคุยเช่นเดียวกันนะอยากให้มีการสร้างสะพาน
อืม
เชื่อมเกาะสงขลาเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
ก็เมื่อกี้ลูกน้องรายงานมาว่า ปริมาณรถไม่มากพอ
ค่ะ
คงต้องขอผ่าน
อ๋
นะครับก็เดี๋ยวคงให้กรม
อ๋ออาจจะไม่
อ
ทางหลวงหรือทช.
อืม
ทำไปนะครับ
อื
เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องดูหลากหลายมิติเนี่ยนะคะแต่ละโครงการอย่างที่บอกไปเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าจะติดตามความคืบหน้าค่ะก็สามารถไปหาข้อมูลกันได้เนี่ยนะคะในเว็บไซต์ก็ได้ค่ะของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือ
ม ใช่
Facebook ก็ได้นะคะหรือว่าโทรศัพท์ไปที่หมายเลข1543ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะวันนี้ต้องกราบขอบคุณท่านผู้ว่าการมากๆเลยนะคะที่ให้ข้อมูลกับเราขอบพระคุณ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมคะ